สวัสดีค่ะทุกคน ยูกิเองนะคะ กลับมากันอีกแล้วกับ Manga Girl Review อี พี ห้า เย้ มาตามสัญญานะคะกับรีวิวมังงะเรื่อง Servamp นั่นเองค่ะ โดยคำว่า Servamp นะคะ มาจากคำว่า Servant ข้ารับใช้ บวกกับคำว่าแวมไพร์ค่ะ รวมกันแล้วกลายเป็นข้ารับใช้ผีดูดเลือดนะคะ เรื่องย่อก็คือชิโรตะมาฮิรุนะคะ พระเอกของเรานะคะ เป็นเด็กม.ปลายธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ได้ไปเก็บแมวดำตัวหนึ่งมานะคะ แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าคุโระนะคะ แต่ตัวจริงของคุโระเนี่ยไม่ใช่แมวธรรมดานะคะ แต่กลับเป็น Servamp ค่ะทุกคน ซึ่งลักษณะนิสัยของคุโระนะคะ ก็จะมีนิสัยที่ขี้เกียจนะคะ แล้วก็เป็นแวมไพร์สายนีด แล้วก็ยังเป็นฮิคิโคโมริด้วยนะคะ หรือที่เรียกกันว่าเป็นพวกที่ชอบเก็บตัวอยู่แต่ในห้องนะคะ เล่นแต่เกมทั้งวัน กิน junk food อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เพราะมีเหตุบางอย่างนะคะ ทำให้เขาเนี่ยได้ทำสัญญากับอีฟ หรือก็คือเจ้านาย ซึ่งก็คือมาฮิรุนะคะ แล้วมาฮิรุก็เลยถูกลากเข้ามาพัวพันกับสงครามระหว่างผีดูดเลือดนะคะ ทำให้การต่อสู้ทั้งหลายเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นนั่นเอง แน่ฟังแล้วดูเป็นไง ดูเป็นแนวแบบ สายโชเนนเลยไหม สายต่อสู้เลยคะทุกคน อ่า โดยตัว เอ่อ ของคุณผู้แต่งนะคะ ก็คือคุณทานากะสไตร์นะคะ อาจารย์เนี่ยได้นำเรื่องราวแฟนซีของ เอ่อ แวมไพร์นะคะ มาผสมกับตำนานบาปทั้งเจ็ดประการนะคะ อ่า โดยมีเนื้อหาประมาณนี้นะคะ ก็คือ บาปแรกนะคะ คือ เอ่อ Servamp ตนที่หนึ่งนะคะ บาปแห่งความเฉื่อยชาสล็อตนะคะ หรือก็คือตัวของคุโระนั่นเองค่ะ โดยคุโระเนี่ยมีชื่อจริงว่า Sleepy Ash นะคะทุกคน มีร่างจำแลงเป็นแมว นี่ เป็นแมวอย่างนี้เลย น่ารักไหม แล้วก็มีอีฟก็คือมาฮิรุนะคะ แต่เราไม่มีรูปมาฮิรุอยู่บนหน้าปกเลยอะทุกคน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ search รูปมาฮิรุมาไว้ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ให้ทุกคนดูนะคะ เห็นมาฮิรุนะ ก็เป็น เอ่อ Servamp ตนที่หนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะ Servamp ตนที่สองก็คือ ฮิวช์นะคะ เป็นบาปแห่งความเย่อหยิ่งพรายนะคะ อ่า ชื่อจริงๆของเขาเนี่ยก็คือโอชายนั่นเองค่ะทุกคน อ่า โดยร่างจำแลงเนี่ยก็คือเป็นค้างคาวนะคะ แต่ไม่ใช่น้องคนนี้นะคะ คนนี้ไม่ใช่ฮิวช์นะทุกคน ฮิวช์คือตัวนี้นะ เราไม่มีรูปของฮิวช์อยู่บนหน้าปกเหมือนกันนะคะ ส่วนคนนี้นะคะเป็นอีฟของเขานะคะ ชื่อเทสึนะคะ เป็นเด็กหนุ่มวัยสิบสี่ร่างกายกำยำนะคะ ก็ดูเหมาะกันดีนะ <laughs> กับ เอ่อ ค้างคาวน้อยน่ารักนะคะ อ่า เดี๋ยวเราแอบ search รูปฮิวช์ให้ดูนะคะ อ่า ก็ ผ่านไปแล้วนะคะ กับ Servamp ตนที่สองนะคะ Servamp ตนที่สามนะ ก็คือ เจเจ ค่ะทุกคนเนี่ย ไหนให้ดู เจเจ นี่ เจเจ นะคะ อ่า เจเจนะคะ เป็นบาปแห่งความริษยาค่ะ Envy นะคะ ชื่อจริงของเขาก็คือ Doubt Chow นะคะ อ่า ซึ่งร่างจำแลงของเขาก็คือเป็นงูค่ะทุกคน นี่งูตัวนี้เลยนะ แต่คนนี้ก็ไม่ใช่เจเจอีกแล้วค่ะทุกคน ไม่ใช่นะคะ คนนี้เป็นอีฟของเขานะคะ ชื่อว่ามิคุนินะ เป็นนักล่าโบราณคดีนะคะ เป็นผู้ที่รู้วิธีลบล้างพลังแวมไพร์นะคะทุกคน เป็นชายที่ค่อนข้างลึกลับนะคะ แล้วก็มีความลับซ่อนอยู่เพียบเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าความลับของเขาคืออะไรก็คือต้องไปตามอ่านกันดูนะคะ นี่ แล้วก็นี่เจเจนะคะ น้องงูน้อยนะ งูน้อยสีดำ นี่ อ่า เซอร์แวมตนที่สี่นะคะ บาปแห่งโทสะนะคะ The หรือว่า Raj นะคะ ชื่อจริงก็คือ The Mother นะคะ เราไม่มีชื่ออื่นนะคะ เพราะว่า เอ่อ ความจริงแล้วไม่นั้นมันจะเป็นการสปอยอะค่ะทุกคน เพราะว่าข้างในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาก็จะ เอ่อ มีบอกว่า อีฟของ The Mother คือใคร เอ่อ ทำสัญญากับใครอะไรประมาณนี้ ให้ทุกคนไป เอ่อ ลอง ลองหาอ่านกันดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่นั้นจะเป็นการ เอ่อ สปอยได้นะคะทุกคน อ่า ร่างจำแลงของ The Mother ก็คือเป็นหมาป่านะคะ โดย The Mother ของเราคุณแม่นะคะ เป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มเซอร์แวมเลยนะคะทุกคน อ่า ไปดูกันได้นะคะ ส่วน อ่า บาป อ่า ที่ห้านะคะ หรือเซอร์แวมตนที่ห้าก็คือบาปแห่งโลภะค่ะ นี่คนนี้เลย ไหนให้ดู บาปแห่งโลภะนะคะ หรือว่า อ่า ชื่อว่าไฮนะคะทุกคน เป็น อ่า กรีดนะคะ ชื่อจริงของเขาก็คือ Lawless นะคะ เป็นร่างจำแลงก็คือเป็นเม่น นี่เม่น น้องเม่นน้อยนี่ Lawless นะคะทุกคน ไฮนะ จำไว้นะทุกคน เออ อีฟของเขาก็คือนี่เลยมาคู่กันนะคะ ได้อยู่บนปกสองคนเลย อีฟของเขาก็คือ ลีช โทโดโรกินะคะ เป็นเด็กหนุ่มนักเปียโนอัจฉริยะนะคะ ผู้หลงใหลในความสง่างาม แล้วก็ความสามารถของตนเองนะคะ เขาเรียกว่าตนเองเป็น angel แหละทุกคน ก็ เอ่อ ปล่อยนางหลงตัวเองไปนะคะ <laughs> นางค่อนข้างที่จะหลงในความสามารถของตัวเองอยู่พอสมควรนะคะ ก็ปล่อยนางไปนะคะ แต่นางก็เก่งจริงนะคะ อ่า ก็ยอมรับได้ค่ะ เก่งจริงเราก็ไม่ว่าอะไรนะ เออ นี่ แล้วก็หล่อด้วยนะคะ อ่า ก็ผ่านไปแล้วนะคะกับ ไฮ ใช่ไหม เออ เซอร์แวมตนที่ห้านะคะ เซอร์แวมตนที่หกนะคะ ก็คือ World End ค่ะทุกคน เป็นบาปแห่งตะกละนะคะ กัตโทนี่ค่ะ World End ก็คือเป็นชื่อจริงนะคะ เขามีร่างจำแลงเป็นหมูป่าค่ะทุกคน แต่ว่าในมังงะเนี่ยก็คือยังไม่เคยเห็นตอนไหนที่เขาจำแลงเป็นหมูป่าเลยมั้ง ถ้าเราจำไม่ผิดนะ อืม อีฟของเขาก็ เอ่อ ยังเป็นความลับอยู่นะคะ แต่ความจริงมันก็โผล่ โผล่ในมังงะเนี่ยแหละค่ะทุกคน แค่ แค่มันไม่มีในอนิเมะอะนะ เราก็เลย เอ่อ ยังไม่บอกละกัน เผื่อใครไปดูอนิเมะมายังไม่ได้อ่านมังงะอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะสปอยนะคะ เหมือนกับ The Mother อะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ เอ่อ อย่าลืมไปอ่านกันละกันเผื่อใครอยากรู้ว่าชื่อ ชื่อที่เขาได้รับการตั้งมาของเบอร์เอ็นคือใครนะคะ แล้วใครคืออีฟของเขานะคะ ก็ไปดูได้นะคะ สนุกเหมือนกันนะคะทุกคน อ่ะ คนสุดท้ายเลย Servamp ตนสุดท้ายน้องเล็กสุด ก็ไม่เชิงว่าเล็กสุด แต่ก็เกือบเกือบเล็กสุด อ่ะ ก็คือนี่นะคะ Snow Lily Snow Lily นะคะ Servamp ตนที่เจ็ดนะคะ บาปแห่งราคะหรือว่า Lust นะคะ ชื่อจริงๆของเขาก็คือ All of Love ค่ะทุกคน มีร่างจำแลงเป็นผีเสื้อนะคะ นี่ผีเสื้ออันนี้เลย สวยไหม อ่า ก็จะดูมีความเซ็กซี่นะคะ เป็น Lust อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่มาคู่กับ อ่า อีฟของเขานะคะ ก็คือนี่ มิคุนิ อ้าว ไม่ใช่มิคุนิ ผิดคนนะคะ มิโซโนะทุกคน เออ จำผิด จำผิด อ่ะ มิโซโนะนะคะ เอ่อ ลูกคุณหนูนะคะ ที่ภายนอกดูหยิ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะร่างกายอ่อนแอเลยค่ะ ก็นี่ดูเข้ากันยังไงไม่รู้นะ <laughs> แปลกๆนะทุกคน แต่ว่าก็เออ เออ คุณ คุณหนูผู้ร่างกายอ่อนแอกับ เอ่อ หนุ่มเจ้าสำราญอะไรประมาณนี้นะคะ เออ ก็ ก็ได้อยู่นะ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ความจริงเมื่อกี้ก็คือครบบาปทั้งเจ็ดแล้วใช่ไหมทุกคน แต่ในเรื่องของอาจารย์เนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่อีกตนนะคะ ก็คือเป็น อ่า Servamp ตนที่แปดนะคะ บาปแห่งความโศกเศร้าค่ะทุกคน ชื่อว่าซือบากินะคะ ร่างจำแลงของเขาก็คือจะเป็นนี่เลย เป็น อ่า จิ้งจอกสองหางนะคะ แล้วก็เป็นศัตรูของเหล่า Servamp ทั้งเจ็ดนั่นเองค่ะ เป็นคนที่ทำให้เกิดสงครามระหว่างแวมไพร์นี้ขึ้นมานะคะ ถ้าไม่มีเขาเนี่ยก็เรื่องนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น <laughs> ใช่ไหม นี่คือคนเดียวกับนี้เลย จะว่ามัน spoil รูปร่างตอนต่อสู้ตอนท้ายก็ไม่เชิงนะทุกคน เพราะว่า เอ๊ะ ก็ไม่ได้ spoil หรอก แค่ แค่มันเฉลยในหน้าปก โอเค ไม่เป็นไรนะ เออ ก็ ก็ไปหาอ่านดูกันได้นะคะ มีความเท่เห็นไหม ลายเส้นของอาจารย์ก็คือพัฒนาขึ้นมาเยอะเลยนะคะทุกคน นี่เป็นไง อ่า ไปตามหาอ่านกันได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ มังงะแบบรูปเล่มนะคะ ก็คือเป็นของ อ่า สำนักพิมพ์ลักพิมพ์นะคะ ปัจจุบันก็มี สิบห้า เล่มแล้วนะคะ โดยญี่ปุ่นเนี่ยออกมา ยี่สิบเอ็ด เล่มแล้วนะคะ โดยอาจารย์บอกว่าจะจบใน ยี่สิบสาม เล่มค่ะ โดยปีที่เพิ่งผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ก็ได้ออกมาใหม่ สอง เล่มนะคะ จากเดิมที่ไม่ได้ออกมานานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย คือ หก ปีก่อนเลยนะคะทุกคน เนี่ย สิบสี่ สิบห้า เนี่ย ห่างจากเล่ม สิบสาม เยอะมากนะคะ ไหนเอาเล่ม สิบสาม มาดู เนี่ย ห่างจากเล่ม สิบสาม เยอะมากอะ เล่ม สิบสาม นี่ออกปี หกหนึ่ง อะทุกคน โอ้ my god คือเราแบบ คือเราอะเพิ่งได้ Servamp ตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงเล่ม สิบสาม มาเนี่ยค่ะ ประมาณปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเองนะคะ อืม เราก็นึกอยู่แล้วว่า โอ้โห เราคงไม่มีโอกาสได้อ่าน Servamp จนครบภาษาไทยจนหมดแล้ว เพราะว่าโห มัน มันออกมานานมาก แล้วมันก็ไม่ออกต่ออีกเลยทุกคน แต่จู่ๆพอมีข่าวดีมานะคะ ว่า อุ๊ย รักพิมพ์ได้ออกเล่มต่อแล้ว เราก็ดีใจมากเลยค่ะทุกคน ได้อ่านต่อแล้วนะ กำลังแบบสนุกเลยค่ะทุกคน มีความสุขมากเลย ถ้าใครที่ เอ่อ มีเรื่องที่ถูกสำนักพิมพ์ลอยแพนะคะ ก็คงจะพอเข้าใจความรู้สึกของเราอยู่บ้างนะว่าแบบความรู้สึกที่เรื่องที่เราชอบถูกทิ้งมันเป็นยังไงนะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เอ่อยังรอคอยเรื่องที่ตนเองชอบนะคะ รอคอยต่อไป อ๋อไม่ใช่ เอ่อหมดสิ้นสุดการรอคอยนะคะ แล้วก็สำนักพิมพ์เอามาเติมใหม่สักทีนะคะทุกคน <laughs> เราก็ขอขิงไปก่อนแล้วกันนะทุกคน อ่า นี่ ก็ อ่า การที่เขา reprint เอ้ยไม่ใช่ reprint การที่เขาออกเล่มต่อเนี่ยก็หมายความว่าเขามี plan ที่จะ reprint เล่มเก่าๆด้วยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่เอออยากจะติดตามนะคะ ก็โอกาสของท่านมาถึงแล้วนะคะ เมื่อเขา reprint ก็เตรียมติดตามกันได้เลยนะคะ สิบห้า สิบหก เล่มนี้ อ่ะ สิบห้า เล่มนะคะ เตรียมไป เตรียมเงินไว้นะคะ เตรียมซื้อได้เลย เราขอบอกว่าสนุกจริงๆนะ คุ้มค่าแก่การอ่าน แล้วก็ซื้อมากๆเลยนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ โดย เอ่อ เรื่อง Servamp นี้นะคะ ก็มีเป็นอนิเมะด้วยนะคะ หนึ่ง ซีซั่นค่ะ ชื่อใช้ชื่อเดียวกันเลยก็คือ Servamp นะคะ มีทั้งหมด สิบสอง ตอนค่ะ ออกฉายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เอามาเพื่อโปรโมทมังงะนะคะ แล้วก็มี The Movie ตามมานะคะ โดยใช้ชื่อภาคว่า Alice in the Garden นะคะ ฉายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ อันนี้ก็เอามาเพื่อโปรโมทมังงะเช่นกันนะคะ สำหรับ เอ่อ ใครที่เป็นแฟนคลับก็คือไปตามดูกันได้นะคะ อนิเมะนะคะ แต่ตัวของอนิเมะเนี่ยมันจะเรียงไม่เหมือนกับในมังงะค่ะทุกคนจะมีความสลับอยู่บ้างนะคะ เพราะเราเข้าใจว่าเขาน่าจะต้องทำตัวของอนิเมะเนี่ยให้มันจบภายใน สิบสอง ตอนค่ะทุกคน อ่ะฮะ ประมาณนี้เขาก็เลยมีการตัดบางส่วนมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยจะเรียงแปลกๆ แล้วก็ดูงงๆหน่อยนะ ถ้าไปอ่านมังงะเนี่ยก็จะมีความเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่เออยังหาซื้อไม่ได้ยังอะไรอย่างงี้ก็ไปดูอนิเมะก่อนก็ได้ค่ะ เผื่อถูกใจเนาะ โดย อ่า ใครที่ชื่นชอบแบบตัวละครเรื่องที่เป็นสายต่อสู้หน่อยๆ หรือว่าตัวละครผู้ชายเยอะๆนะคะ ก็แนะนำเรื่องนี้เลยนะ ตัวละครผู้หญิงนับนิ้วได้นะคะ ไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ค่อยมีเลยทุกคน ก็มีอยู่บ้างแต่ว่าค่อนข้างน้อยเลยนะคะ โดยนี่เราจะขอเล่าถึงตัวที่เราชอบหน่อยก็คือนี่น้องคนนี้เลย คนนี้นะคะ ชื่อว่าซึรุงินะคะ โดยน้องเนี่ยเป็น อ่า จะเรียกว่าน้องก็ไม่ได้เนาะ ก็น้องแหละ เออ น้อง น้องเขาเป็น อ่า เหมือนเป็นกลุ่มนักล่าแวมไพร์ขององค์กร ซี ทรี นะคะ เป็นองค์กรที่ เอ่อ อ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นกลางระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์นะคะ แต่ความจริงก็คือก็มีความเข้าไปแบบแทรกแซงอยู่บ้างบางส่วนอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังหลายๆอย่างที่เขาทำนะคะ ทั้งกับแวมไพร์อะไรเงี้ย ทำให้แบบว่า เราต้องไปตามอ่านดูอะ เออ จะได้รู้ว่า เออ มี มีอะไรยังไงอะไรเงี้ยเนาะ เออ ก็เป็นกลุ่มนักล่าแวมไพร์ที่กลุ่มพระเอกของเราต้องไป จัดการไปอาศัยอยู่เขาไปอะไรประมาณเนี้ยอ่ะให้ไปอ่านกันเองเนาะเดี๋ยวจะใบ้ไปมากกว่านี้แต่เราชอบน้องคนนี้มากทุกคนนี่เขาจะดูมีความแบบว่าอายุยี่สิบหกแล้วนะคะแต่ว่ามีความแบบยังดูชายดิชดูมีความเด็กน้อยน่าสงสารอะไรอย่างงี้อยู่นะเราแบบอุ๊ยชอบจังเลย <laughs> อะไรเงี้ยแล้วก็นี่เอ่อคุณพี่ชายของเขาอะไรประมาณนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะสปอยเรื่องไปก่อนอ่ะอ่ะดูลายเส้นดูลายเส้นนะทุกคนนี่ลายเส้นก็ค่อนข้างที่จะคมนะคะแล้วก็ฉากต่อสู้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยแหละทำได้ดีนะคะนี่น่ารักน่ารักไหมดูแลนะคะเป็นพี่ชายดูแลน้องไม่ใช่พี่น้องแท้ๆด้วยนะทุกคนเออเป็นแบบเด็กข้างบ้านเออเป็นเด็กข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปช่วยไปช่วยเด็กข้างบ้านมาแล้วก็เอามาเลี้ยงอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแบบอุ๊ยน่ารักนะเออทุกคนก็ไปอ่านเรื่องราวของเขาของสองคนนี้กันได้นะคะชอบชอบมากนะคะเบื้องลึกเบื้องหลังที่เอ่อน่ารักแล้วก็อบอุ่นอบอุ่นไหมนะก็ระดับหนึ่งนะคะทุกคนเออมีความแบบนิดนึงนิดนึงเออไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวสปอยไปมากกว่านี้เอาเป็นว่าสนุกกับทุกคนใครที่ชอบแบบเบื้องหลังของตัวละครหลายๆตัวมาไอ้นั่นกันนี่คือแนะนำเลยค่ะต้องเรื่องนี้เท่านั้นนะคะทุกคนอ่าอะไรนอกจากนี้นะคะเราก็นี่มีสินค้าของเรื่อง Servamp นะคะที่เราซื้อมานะคะตอนที่เราตามเรื่องนี้ใหม่ๆก็น่ารักมากทุกคนมันเป็นเข็มกลัดนะคะเราก็เป็นแบบสุ่มนะคะเราก็เราจะได้อะไรนะเราจะได้อะไรทุกคนคิดว่าเราได้ตัวอะไรเออคือมันน่าจะมีมากกว่านี้เนาะในในในอันนี้มันน่าจะมีมากกว่านี้แหละที่สุ่มนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะมีลายอะไรบ้างแล้วลายที่เราได้มาก็คือก็คือชดิงอายาคุโระนั่นเองน่ารักไหมทุกคนเราเราชอบมากเลยอ่ะแบบคุโระน่ารักมากๆนะคะในรูปร่างแมวนะเออในรูปร่างแมวนะในรูปร่างตัวจริงก็ก็หล่อเท่นะคะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอ่ะเขาหล่อเท่ยังไงนี่ดูดิเฮ้ยไม่ใช่คนเดียวกันใช่ไหมเนี่ยคนเดียวกันใช่ไหมอ่ะดูเท่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะลายเส้นใหม่ของอาจารย์นะคะพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะเนื้อเรื่องก็เข้มข้นดีนะคะทุกคนเรียกว่าแบบอืมใช่เลยใครที่แบบชอบลายเส้นอันนี้ก็คือถูกใจเลยนะคะแล้วก็ได้น้องแมวคุโระมาด้วยน่ารักมากนะคะแล้วก็จะเก็บไว้นะคะประดับไว้อะไรอย่างนี้ชอบมากนะคะสำหรับเรื่องนี้โดยเรื่องนี้นะคะตอนแรกเราขอเล่าก่อนเลยตอนแรกเราก็แบบดูอนิเมะก่อนเนาะทุกคนเราก็มีความงงๆดูอนิเมะแต่เราก็ชอบนะคะชอบในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดว่าเออตัวเองจะต้องเก็บมังงะหรือเปล่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะคะแต่จู่ๆตอนนั้นครั้งหนึ่งค่ะเราเราเคยเล่าไปแล้วเนาะว่าหนังสือมันจะเลือกคนอ่านค่ะไม่ใช่คนอ่านเรื่องหนังสือนะทุกคนหนังสือจะเลือกคนอ่านนะตอนนั้นเราก็ได้ไถๆไปนะคะแล้วเราก็ไปเจอโพสต์หนึ่งนะคะที่มีคนขายนะคะเอ่อ Servamp นะคะตั้งแต่เล่มสองถึงเล่มสิบสามนะคะไม่มีเล่มหนึ่งนะทุกคนเล่มสองเล่มสิบสามเนี่ยทั้งหมดเอ่อจำนวนสิบสองเล่มเนาะในราคาแบบราคาถูกมากอะราคาถ้าจำไม่ผิดนะคะมือหนึ่งด้วยมั้งแปดร้อยบาทค่ะทุกคนเฮ้ยเราก็แบบแล้วเขาลงเมื่อแบบ นานแล้วอะประมาณชั่วโมงนึงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วเราก็เฮ้ยเราไม่มีใครไปแบบคอมเมนต์สนใจหรือว่าแบบอะไรอย่างนี้เลยอะทุกคนเราก็เฮ้ยหรือว่า หนังสือมันจะเลือกเรา <laughs> ทุกคนเข้าใจใช่ไหมหนังสือมันจะเลือกเราหรือเปล่ามันรอให้เรามาเปิดเจออะไรเงี้ยค่ะในกลุ่มหนังสืออะไรเงี้ยเราก็เลยอุ๊ย คอมเมนต์ไปเลย ขอดูสภาพได้ไหมคะราคานี่นี่นี่ถูกใจถูกใจอ่ะคุยกันเรียบร้อยซื้อค่ะทุกคนซื้อเลยซื้ออะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าเราก็กะว่าเดี๋ยวเราก็คงไปหาเล่มหนึ่งได้อยู่แล้วเพราะว่า จำนวนขนาดนี้แล้วก็ราคาขนาดนี้อะไรเงี้ยเนาะแล้วเรา ด้วยความที่มันราคาแค่แปดร้อยทุกคนแล้วเป็นรวมส่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหารสิแปดร้อยหารสิบสองก็ประมาณตกเล่มละหกสิบกว่าบาทนะทุกคนเออทั้งที่เนี่ยเออก็ประมาณเนี้ยราคาหกสิบกว่าบาทก็ราคาปกนะใช่ไหม ก็ไม่แพงนะเราก็เอ้ยแบบก็โอเคอะมันคือราคาปกเลยอะแถมละได้มามือหนึ่งด้วย อะไรประมาณเนี้ยนะคะก็เลยตัดสินใจซื้อเลยนี่สุดท้ายเราก็ได้เรื่องนี้มาของนะคะแล้วเราก็ไปเจอคนเขาเหมือนโพสต์ตามหากันอยู่สักพักหนึ่งเลยว่าแบบ เอ้ยแบบมีใครจู่ๆมันก็เหมือนเหมือนช่วงนั้นจู่ๆก็มีคนอยากอ่านหรืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนก็มีคนมาตามหา กันทั้งหมดเลยสิบสามเล่มอะไรเงี้ยมีใครมีไหมนู่นนี่โอ้โหราคาขึ้นไปเราเห็นเป็นพันนะทุกคนเพราะเหมือนแบบมันก็เก่าแล้วเนาะเออแล้วเขาก็ไม่ได้มาต่อนานอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยแปลกใจเลยว่าเฮ้ยราคามันขึ้นไปขนาดนั้นเลยเหรอเหมือนเหมือนเป็นดวงของเราด้วยค่ะที่ได้มาในราคาแบบราคาถูกนะคะราคาปกอะไรอย่างเงี้ยไหม เออก็ถือว่าโชคดีนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะทุกคนถ้าถ้าใครที่สนใจอยากอ่านอยากอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ เราไม่ได้จำเป็นต้องไปซื้อของราคาแพงหรือว่าอัพราคาอะไรนะทุกคนก็เออเดี๋ยวหนังสือมันจะมาเองนะคะเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาของเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนังสือมันจะมาเอง เราเชื่อแบบนั้นนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะเจอคนดีๆโชคดีอะไรเงี้ยนะคะกับหนังสือที่ตัวเองต้องการ ด้วยนะคะประมาณนี้ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับการรีวิวมังงะ Servamp ของเรานะคะแล้วก็ลายเส้นอะไรทั้งหลายเรื่องราวอะไรก็เก่าๆเรากล่าวไปประมาณนึงและพอสมควรฉะนั้นก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะเอ่อชอบการรีวิวนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe อะไรก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันนะกับ อี พี นี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ แนะนำนะคะทุกคนแนะนำแนะนำเลยแนะนำนะทุกคนอย่าลืมไปอ่านนะคะต่อให้ทุกคนทุกคนไม่เอ่อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรก็อย่าลืมไปตามอ่านนะทุกคนนั่นคือจุดประสงค์ของเรานะคะคือป้ายยาเพื่อนๆนั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะงั้นก็บ๊ายบายนะคะวันนี้ก็ยูกิขอบคุณมากนะคะทุกคนบ๊ายบาย